สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับและตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่เนี่ยมันจะสามลีกในยุโรปเลยดูคู่แรกไปที่เวลาตีหนึ่งตรงไปดูซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กกันนะครับไปดูไวเล่ครับทีมอันดับสิบเอ็ดครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอาฮุสทีมอันดับสี่ครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นอาฮุสเอาชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ ไวเล่ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องนะฮะเอาชนะโอเล็กซันเดรียมาสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางอาฮุสเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็ชนะไบรท์มาในเกมอุ่นเครื่องเหมือนกันครับ หนึ่งศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับไวเล่วันนี้ตรงกลางจะเป็นทางคริสเตียนคีเกกาดนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเจอมันโอนุก้าครับส่วนทางอาฮุสเนี่ยตรงกลางจะมีทางโทบิสเบคครับและหน้าเป้าจะเป็นทางแพทริกมอร์เตนเซนครับก็ต้องบอกว่าไวเล่ระดับเป็นรองเยอะแต่ว่าเตรียมตัวมาค่อนข้างจะดีนะครับแล้วพวกเขาก็แพ้แค่เก้าแค่เกมเดียวจากห้าเกมล่าสุดต้องบอกว่าน่าจับตามองนะครับส่วนทางอาฮุสเนี่ย ไม่ได้แย่อะไรเท่าไหร่ครับก่อนพักเบรกทีมชาติมาก็ทำได้ดีแต่ว่าเมื่อมองไปที่ head to head ในช่วงหลังเนี่ยดูเป็นรองทางไวเล่ พอสมควรนิดๆนะเพราะฉะนั้นดูแล้วพักไปนานเนี่ยผมว่าอะไรต้องมาเคาะสนิมกันหลายอย่างผมมองว่าอย่างน้อยวันนี้ไวเล่เล่นในบ้านด้วยน่าจะยันได้ครับคู่นี้น่าจะผลเสมอกันสองประตูต่อสองครับ คู่ที่สองเราไปที่ลาลิก้าสเปนกันเวลาตีสามตรงนะครับไปดูแอตเลติกบิลเบาทีมอันดับห้าครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางชิโดน่านะครับทีมรองจ่าฝูงโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับแอตเลติกบิลเบาเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางอาเมเรีย ศูนย์ศูนย์ ครับส่วนทางกิโรนาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเละเลยนะครับแพ้เรอัลมาดริดมาสี่ประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับแอตเลติกบิลเบาเนี่ยวันนี้ตรงกลางจะเป็นทางอูไนโกเมสนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอาเชียเบียลิเบรนะฮะส่วนทางกิโรนาตรงกลางก็ตัวเก่งครับซาบิโอครับและหน้าเป้าจะเป็นทางอีบันมาตินครับลงประจำหน้าที่ในแนวรุกนะครับก็ต้องบอกว่าแอตเลติกบิลเบาสถิติในบ้านน่าสนใจชนะมาห้าเกมติดยิงกระจายนะครับต้องมาเจอกิโรนาที่ตกลงไปอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงหลังๆนะครับและเกมรุกที่เป็นจุดขายเนี่ยก็แย่ลงไปพอสมควรเพราะฉะนั้นดูสภาพนี้ด้วยประสบการณ์ของเขาน่าจะหลุดยาวครับผมมองว่าแอตเลติกบิลเบาเล่นในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้วผมมองว่าพวกเขาจะเปิดบ้านทุบเอาชนะกิโรนาในท้ายที่สุดเลยนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลาตีสามนะครับมาดูเอเวอร์ตันครับทีมอันดับสิบแปดครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางคริสตัลพาเลซทีมอันดับสิบหก เดี๋ยวเจอกันมาคู่นี้เนี่ยเกมล่าสุดเป็นเอเวอร์ตันเอาชนะในบอลถ้วยมา หนึ่งศูนย์ นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเอเวอร์ตันเนี่ยชนะสองเอาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดก็แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ สองศูนย์ ครับส่วนทางคริสตัลพาเลซชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สี่เกมล่าสุดก็แพ้เชลซีมาเละเลยนะครับสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเอเวอร์ตันนี้ตรงกลางจะมีทางเจมส์การ์เดอร์นะครับตัวจากอดีตจากแมนยูนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางโดมินิกคาเวตเลวินครับส่วนทางคริสตัลพาเลซตรงกลางมีวิลฮิลส์ครับและหน้าเป้าจะเป็นทางจอร์แดนอาร์ยูครับ ก็ต้องบอกเอเวอร์ตันดูเอาจริงเอาจังขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ดูเอาจริงเอาจังขึ้นเยอะในช่วงกำลังหนีตายแบบนี้ครับแล้วเกมในบ้านก็ดูดีขึ้นมาพอสมควรแถวนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับต้องมาเจอพาเลสที่ไม่ชนะใครมาหกเกมติดๆแล้วนะครับในลีกนะครับต้องบอกว่ากำลังห่วยแตกกำลังห่วยป่วยแตกห่วยแตกเต็มตัวเพราะฉะนั้นดูแล้วเอเวอร์ตันวันนี้บุกใส่เปิดหน้าใส่เต็มที่แล้วผมมองว่าพวกเขาดีกว่าครับผมมองเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลสสองประตูต่อหนึ่งครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่ซูเปอร์ลีกาเดนมาร์กครับไวเล่ครับจะเปิดบ้านทำได้ค่ะเสมอกับทางอาฮุส สองสอง ครับส่วนลูกที่สองนี่ไปที่ลาลิกาสเปนนะครับแอตเลติกบิลบาจะเปิดบ้านเอาชนะกิโรนา สองหนึ่ง ครับและคู่สุดท้ายครับที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเอเวอร์ตันจะกลับมาด้วยการเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลสสองประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ